นี่นะครับคันนี้ผมใช้เองนะฮะวิ่ง มาทั่วประเทศนะครับดูแลอย่างดีนะครับเพราะผมใช้เองนะฮะยางใหม่4เส้นแบตใหม่2ลูกนะฮะแบตเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานนะครับ อะไรไม่ดีผมจะเปลี่ยนทันทีนะฮะคันนี้เพราะรถผมขับเองนะฮะ จะขายเพราะไปซื้อป้ายแดงมานะครับ คันนี้ก็ว่าจะ ปล่อยให้คนที่ต้องการใช้นะครับ นี่นะฮะ รถสมบูรณ์นะครับ ผมก็ใช้อยู่ตลอดนะฮะตอนนี้นะฮะ ถาดเป็นถาดองศานะครับไม่ได้ถาดกองนะฮะ ที่ภายในนะครับก็ ผมติดจอ Android นะฮะมีแอร์วิทยุอะไรก็สมบูรณ์นะครับ รถขับได้ดีนะฮะ นี่นะครับ มีวินหน้า 18,000 ปอนด์ให้ตัวหนึ่งนะฮะ วินขนาดใหญ่นะฮะ นี่นะครับถาดนะฮะ นี่นะครับถาดจะเป็นถาดองศานะครับ แข็งแรงนะฮะ นี่นะครับภาษีปี68นะฮะ ผมกำลังจะไปต่อให้นะครับแล้วก็ประกันภัยเพิ่งต่อมาเมื่อวานนะฮะ พอหมดไป ประกันหมดเมื่อวานนะฮะประกันภัยนะฮะ ส่วนภาษีพรบจะหมดสิ้นเดือนนะฮะเดี๋ยวผมจะต่อเป็นปี68ให้เลยนะครับ ยางใหม่6เส้นเลยนะฮะ นิดเดียวผมก็เปลี่ยนละคันนี้นะฮะ นี่นะครับ วินตัวดึงขึ้นเป็นวินเพานะฮะ นี่นะฮะ ใช้งานลุยๆคันนี้มาเยอะเลยนะครับคันนี้ครับ จะขายก็เสียดายแต่มันเกินความจำเป็นนะครับ ใครต้องการใช้นะฮะ ผมขายไม่แพงนะครับ คันนี้อยากได้สัก68นะครับ 680,000ผมจะขายแล้วฮะคันนี้